สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นโครงการดีๆจากทางไทยเบฟนะครับสำหรับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่
มาอีกเรื่องค่ะ
24 ครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางไทยเบฟทำมาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ไปรับชมกันเลยฮะ
ไทยเบฟสานต่อปณิธานแห่งการให้กับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 24 พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตเคียงข้างคนไทย ต้านภัยหนาว ภายใต้คอนเซ็ปต์มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน เราพร้อมขยายเครือข่ายพันธมิตรแห่งการให้ผสานความร่วมมือกับกองบัญชาการกองทัพไทยและกองทัพภาคที่ 1 เพื่อส่งมอบรอยยิ้มและความอบอุ่น รวมทั้งความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่อันแสนห่างไกล ทุรกันดารและหนาวจัด ในแถบชายแดนของประเทศไทย
ก็อย่างแรกต้องขอบคุณบริษัทไทยเบฟเวอเรจนะครับที่ได้ดูแลสังคมมาตลอดต่อเนื่องนะครับสำหรับ ผ้าห่มที่มอบให้ในวันนี้นะครับผมก็จะได้ส่งมอบให้กับหน่วยทหารที่อยู่ตามอำเภอตามแนวชายแดนครับมันเหมือนกับเป็นความรักความผูกพันที่เราส่งจากส่วนกลางให้กับประชาชนในหน้าหนาวอันนี้ครับก็ขอบคุณบริษัทไทยเบฟเวอเรจอีกครั้งครับ
เพื่อร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความอบอุ่น ภายใต้ผ้าห่มผืนเขียวรักโลก สืบสานและขยายเครือข่ายแห่งการให้ที่ยั่งยืนต่อไป มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
ครับก็เป็นโครงการที่ทางไทยเบฟนะฮะก็ผลักดันมาตลอดโดยการที่ต้านภัยหนาวนะซึ่งก็คนไทยในต่างจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องทุกปี
ยกนิ้วให้ในแบบ ค่ะ ขอบคุณพี่ทหารสุดหล่อของดิฉันด้วยนะคะช่วยกันค่ะทุกภาคส่วนนะคะที่จะช่วยด้วยกันต้านภัยหนาวเอาเข้าจริงนะคุณก้องเนอะ
ครับ ครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารหนาวหนาวเลยอ่ะ
หนาวเลยฮะ